ความดันนะฮะตรวจสุขภาพหลวงปู่เนี่ยเมื่อเช้านี้ตอนประมาณตี 5กว่าเนี่ยก็โอ้สุขภาพแข็งแรงนะฮะความดันนี่ดีหมดนะฮะ อัตราการเต้นของหัวใจดีนะครับออกซิเจนในเลือดดีมาก แหมไม่มีอะไรไม่ดีเลยแต่ผมวัดตัวผมเองนี่ ไม่อยากจะพูดนะฮะ แหมดูค่าการวัดแล้วนี่จะเป็นลมความดันสูงไปนิดนึงเนื่องจากนอนน้อยไปหน่อย สรุปแล้วหลวงตาเนี่ย สุขภาพดีแต่ลูกศิษย์สุขภาพจะไม่ค่อยดีซะแล้ว แล้วนี่คือภาพบรรยากาศสดๆฮะท่านผู้ชมฮะ <laughs> สวัสดีครับ มาฮะอนุโมทนาบุญด้วยฮะนี่ก็เป็นแฟนเพจของทั่วไทยนิว หันมายิ้มอย่างนี้รู้เลย ไม่ต้องเดา วันนี้นี่แดดนี่ ออกดีจังนะฮะ รับประกันได้เดินกันเหงื่อท่วม แม่แล้วเพิ่งเปลี่ยนเกงมาใหม่ซะด้วยลูกนี้ใส่ตัวเก่าก็ดีโอ้โห รับประกันได้เดินเปียกแน่ๆ แต่สำหรับท่านใดที่อยู่ในเส้นทางนะฮะ ก็มากราบไหว้ขอพรกันได้ ส่วนใครที่ไม่ได้อยู่ในเส้นทาง อยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศก็อนุโมทนาสาธุกันนะฮะ หลายคนก็ตะโกนสาธุมานะฮะได้ยินไหมฮะเมื่อสักครู่นี้โอ้โห ดังกึกก้องไปถึงสวรรค์กันเลย แหมลูกเด็กเล็กแดงนะฮะ ตอนนี้ก็ปิดเทอมแล้วโอ้โหก็มานั่งรอกราบไหว้ขอพร
ดอกไม้เอาไปบูชาต่อที่บ้านเลยนะเจ้า ดอกไม้ไปบูชาต่อที่บ้านนะคะ
สวัสดีนะฮะสวัสดีทุกท่านที่ยังคงติดตามชมผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิวนะฮะ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆครับท่านผู้ชม สัก โอ้ท้องเหรอครับ อ้าวน้ำผึ้งหน้ารถหน้ารถ เอานมด้วยนมด้วยขนมด้วยขนมด้วยเอานมให้อีกพี่เอานมให้อีก นมให้เยอะเลยโอ้โชคดีจริงนะฮะนี่คุณพี่คนนี้ท้อง หลวงตาบุญชื่นบอกว่าเอาน้ำผึ้งมาเอานมมาให้คนท้องแหมท่านเมตตามากนะฮะ โอ้แล้วนี่คนป่วยฮะคนป่วยก็เหมือนกันนะฮะท่านก็ให้เอานมไปให้ แม่โชคดีจริงๆน้ำผึ้งของตาบุญชื่นนี่นะฮะ โอ้โห แม่ อนุโมทนานะฮะขอให้หายไวๆ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง โอ้นะมานั่งรอกันนะครับ แม่ ยกสองมือฮะยกได้ก็ยกยกไม่ได้แตะไว้แม่อ๋อสาธุ อ้าวสองมือเลยครับ แล้วภาพบรรยากาศนี่นะฮะผมจะบอกว่าคนเนี่ยนั่งรอกันตลอดแถวจริงๆโอ้โหมองไม่ได้ไกลสุดลูกหูลูกตาเลยฮะเช้านี้โอ้โห มาเช้านี้ผมมาสำรวจพื้นที่ ยังไม่เยอะขนาดนี้เลย ปูผ้ากันเป็นหย่อมๆนะฮะตอนนี้ไม่หย่อมแล้วตอนนี้ยาวยืดแล้ว โอ้โหความศรัทธานะฮะเยอะมากจริงๆเว้นกันนิดนึงเดี๋ยวไปต่อข้างหน้ากันอีกนะฮะ นั่งรอกันเลย ไฟแดงอ่ะนั่น มันจะมีไฟแดงส่งแม่น
หน้าโรงเรียน
เลยไฟแดงไปหน่อย
หรือว่าโรงเรียนหรือว่าหน้าอำเภอ
ต้องรอดูน่าจะไปทางเลยไฟแดงไปก่อนมั้ง
ตรงศูนย์อบจครับ
เพราะมันไม่ไกลมันยังใกล้อยู่เลย มันยังใกล้อยู่เลย
อบจ
เดินนิดเดียวเอง สวัสดีทุกท่านนะฮะสวัสดีทุกคนที่ติดตามชมนะฮะผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิว และนี่คือภาพบรรยากาศนะฮะท่านผู้ชม หลายคนหลายท่านก็ถามเส้นทางกันเข้ามานะครับเราก็จะใช้เส้นทางนะฮะจากสูงเม่นเนี่ยมุ่งหน้าไปอำเภอเด่นชัยนะฮะ ยกสองมือเลยครับยกสองมือ ยกสองมือเลย โอ้หลวงปู่ให้เอานมให้เด็กหลวงปู่ให้เอานมให้เด็ก โอ้ เอานมให้เด็กด้วยหลวงปู่ให้คืนนมเด็ก โอ้สาธุฮะ ยกสองมือเลยครับยกสองมือยกสองมือ ประเคนสองมือครับ สาธุอ้าวนมให้เด็กเลยครับอ๋อเอาน้ำมาวางไว้ฮะแหมหลวงปู่ท่านเมตตามากนะฮะ อนุโมทนานะฮะโอ้โห อ้าวใครที่อยู่เส้นทางห่างไกลก็อนุโมทนาบุญกันว่าไงครับลูกพี่
อู่ซับดีเจ
เลยไฟแดงไว้ป่ะ อู่เลยนะ
ซับดีเคผมก็ไม่รู้ว่าอู่ไหนเดี๋ยวผมจะขี่สวนกลับ
ซับดีที โอเคโอเค
บอกกันนะให้หลวงปู่ มาไหนอยู่ด้านหลังครับ
เดี๋ยวถ่ายหลบรถหลังรถหน่อยหลบหลังรถ นั่นละ ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้นี่ฮะนำน้ำอ้อยมาถวายด้วยนะครับแหม มาไม่รู้ไปหาน้ำอ้อยมาจากไหนนี่อ๋อเขาขายน้ำอ้อยกันอยู่ตรงนี้โอ้โห หลวงตาถามว่าถวายกล่องเลยไหม อ่ะอนุโมทนาสาธุนะฮะ พี่น้ำอ้อยแช่ถังในถังสีชมพูอ่ะ
รายงานสด
เดี๋ยวผมเดินมาดักหน้าอีกมุมหนึ่งนะฮะแหม ก็พยายามหามุมกล้องสวยๆนะให้ท่านผู้ชมที่รับชมผ่านทางเพจทั่วไทยนิวฮะแล้วก็ต้องบอกเลยว่า แม่เรานี่เดินกักกล้องอื่นก็เลยนะกล้องอื่นเนี่ยภาพไม่สวยเท่าเราเลย อาศัยว่าตัวใหญ่นะฮะ เดินกักไว้ก่อน <laughs> แม่ขำตัวเองอยู่เหมือนกัน วิ่งหน้าวิ่งหลังเดี๋ยวนี้ไม่วิ่งแล้วตอนนี้เดินอย่างเดียวฮะอาศัยเดินเร็วกักไว้ก่อน ฉะนั้นเนี่ยภาพของทั่วไทยนิวที่ออกมารับประกันได้ว่าสวยกว่ามุมกล้องอื่นแน่นอน ชมตัวเองกันซะหน่อย เพราะว่าไม่มีใครมาชมเลยนะฮะ โอ้อนุโมทนาสาธุด้วยครับโอ้โห นะ โอ้วันเกิดด้วยนะฮะอ้าวสาธุฮะสุขภาพแข็งแรง แล้วนี่มันภาพนะฮะอาจจะ ต้องบอกว่าไงแสงเนี่ยอาจจะเยอะไปเพราะว่า เรากำลังหันกล้องไปหาแสงอาทิตย์ มันกำลังย้อนแสงก็เป็นภาพย้อนแสงนะฮะแต่ว่าก็คงความงดงามไว้ ก็เมื่อวานนี้ต้องขอขอบคุณทางสื่อมวลชนในจังหวัดแพร่นะครับทั้งหลายๆสำนักที่มาร่วมนำเสนอข่าวของหลวงตาบุญชื่น นะฮะไม่ว่าเป็นสื่อโซเชียลมีเดีย สื่อทีวีหนังสือพิมพ์นะฮะแล้วก็สื่อออนไลน์ต่างๆนะครับ แหมมานำเสนอกันหลายสถานีหลายช่อง ต้องขอขอบคุณมากนะฮะที่ช่วยกันทนุบำรุงพระพุทธศาสนา นะฮะช่วยกันเผยแผ่ ศาสนาพุทธนะฮะ มานี่คือภาพบรรยากาศด้านหลังนะฮะก็มีรถมา โอ้แล้วก็ข้างหลังนี่ก็มีคนนะฮะมีจิตอาสาเนี่ยมายกน้ำ นะครับ เดี๋ยวก็จะไปจัด เป็นโรงทานนะฮะ วันนี้เนี่ยมีคิวแล้วนะครับมีคิวที่จะนำน้ำดื่มที่หลายๆคนนำมาถวายหลวงตาบุญชื่นเนี่ยเอาไปถวายวัดนะฮะจำนวน2วัดนะฮะ วัดก็อยู่ในเขตอำเภอสูงเม่นนี่เองนะฮะแต่ผมก็จำชื่อวัดไม่ได้แล้วไม่รู้ว่าวัดอะไรนะฮะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัย สูงเม่นเนี่ยก็จะนำไปลงฮะตามวัดต่างๆนะฮะ